สวัสดีครับ สวัสดี พี่ FC แล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมก็อตเมืองนกใหญ่นะครับ ใน EP ที่ 161 นะครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ ยอดนิยม นะครับ ชุดหลักๆนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ หลายองค์เลยนะครับ วันนี้นะ เพิ่งจะรวบรวมได้นะครับ เดี๋ยวผมฝากนะครับนี่ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ เบอร์โทร 095-634-9151 นะครับ ID Line ก็นี่ได้เลยนะครับ หรือ สแกน QR Code ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ เป็นพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินนะครับ นี่วัดบางคลาน นะครับ นี่ พระนะผมดูแล้วนะน่าจะมีการล้างมานะครับ นี่ ดูผิวพรรณวรรณะนะครับ ถือว่าสวยนะครับผมบอกเลยว่าถือว่าสวย นะครับ นี่ คือหล่อได้สมบูรณ์นะครับองค์นี้นะ นี่ ผมดูนะเจ้าของน่าจะล้างมานะครับ แต่ดูง่ายนะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับนี่ ดูเจ้าของน่าจะล้างมานะครับองค์นี้ ผมเปิดไม่แพงนะครับเปิดแบ่งให้ไม่แพงนะครับ PPFC ท่านใดสนใจนะครับ แคปหน้าจอ นะครับ ทัก ID Line ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนี่พิมพ์ขี้ตา นะครับ นี่พี่ๆท่านใดนะครับดูชอบ ทักได้เลยนะ ผมบอกเลยไม่มีผิดหวังนะครับ นี่ นะครับวันนี้มีหลักๆทีเด็ดเยอะนะครับ นี่เป็นหลวงปู่ศุขนะครับ พิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับนี่ นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ทองแดง นี่นะครับ ผิว นะครับผิวหิ่งๆเดิมๆเลยนี่นะครับ ด้านหลังจานมือหลวงพ่อนะครับ นี่ ถือว่าสวยนะครับองค์นี้จัดว่าสวยเลยนะครับ สมบูรณ์เลย นี่ ผมแบ่งไม่แพงนะครับแบ่งไม่แพง นะครับชอบ ทักไลน์ได้เลยนะครับหรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ เบอร์โทร 095-634-9151 นะครับ ID Line ก็แอดมาเบอร์นี้ได้เลย นะครับID Line ก็แอดเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นี่ต่อไปนะครับเหรียญกรมหลวงนี่ นะครับเนื้อกะไหล่ทองนะครับปี2466นี่ นะครับกะไหล่แห้งๆเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะ นี่แห้งๆเดิมๆเลย นี่ ดูตัวหนังสือนะครับ นี่เป็นแท่งๆเลย นี่ เป็นขอบตัดข้างกระบอกนะครับปี 2400เนี่ยคือจะเป็นข้างกระบอกนะครับ นี่ ดูนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมๆอย่างนี้ผมแบ่งไม่แพงนะครับแบ่งไม่แพง นะครับ ถูกใจยังไงก็ ทักมาคุยกันนะครับนี่พระสวยดูง่ายนะครับ ดูง่ายสบายตานะพี่นะนี่ ต่อไปนะครับหลวงพ่อพรหมนี่ หลวงพ่อพรหมก้นระฆังนะครับ นี่องค์นี้เลี่ยมเดิมๆนะเป็นเลี่ยมโบราณนะ นี่ นี่นะครับ ดูเนื้อหานะครับนี่ ดูนะครับ นี่ ดูตรงตัวหนังสือหลวงพ่อนะครับจะมีเส้นวิ่งคมๆนะครับนี่ จบเลยนะครับมีตรงนี้จบเลยนะครับ นี่ นะครับอย่างนี้ก็แบ่งไม่แพงนะครับแบ่งไม่แพง นะครับเดิมๆเลยเลี่ยมโบราณเดิมๆเลยนะครับ นี่ นะครับ ชอบถูกใจยังไงก็นะครับ สอบถามได้นะครับ ต่อไปนะเป็นเหรียญชินราชนะครับเหรียญชินราชนี่ หลังยันใบพัดนะครับนี่ เป็นพิมพ์ที่ หายากนะผมบอกได้เลยหายากนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญแรกผมบอกได้เลยว่าเหรียญแรกที่ผมได้มานะครับตั้งแต่เล่นมานะนี่ นะครับ ดูพิมพ์นะครับจะมียัน นี่นะครับจะมียัน ตรงแขนหลวงพ่อนะครับ นี่ปี2460นี่ ดูตัวหนังสือนะครับ เป็นแท่งๆเลย นี่ โอ้เป็นเหรียญดูง่ายนะเหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่าดูง่าย นะครับ และเป็นพิมพ์ที่ หายากนะครับมีในหนังสือนะครับมีในหนังสือชัดเจนนะครับ นี่ นะครับชอบถูกใจยังไงนะครับทักมาคุยกันนะครับ นี่เป็นเหรียญพ่อกวยนะครับวัดโคสิตาราม โอ้เหรียญนี้สวยนะครับสวยแชมป์เลย นะครับสวยแชมป์เลยเหรียญนี้นี่ นะครับนี่ชัดเจนเนื้อฝาบาทนะครับ นี่ดูหน้าหลวงพ่อนะครับนี่ ดูตัวหนังสือนะครับนี่เป็นแท่งๆเลย ดูดอเด็กนะครับนี่จะมีเส้นเนื้อเกินนะนี่ นี่นะครับ เหรียญสวยนะครับชัดเจนนะครับเหรียญนี้แน่นะครับ นี่ นะครับอย่างนี้ก็แบ่งไม่แพงนะครับแบ่งไม่แพง นะครับ ทุกชิ้นนะผมไม่ได้บวกเยอะนะครับ นะครับ เอาเป็นราคาที่แบ่งปันนะครับราคา นะครับตามทุนที่ผมเช่ามานะครับองค์ไหนแพงก็ว่ากันตามแพงนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพระกิ่งนะครับไพรีพินาศนะครับ วัดบวร นี่นะครับ นี่องค์นี้สวยจัดนะครับองค์นี้สวยจัดดูเนื้อหา นี่ นะครับ ต่อไปนะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ เหรียญนี้ นะครับสภาพใช้หน่อยนะ ใช้หน่อยแต่ดูง่ายนะครับ นี่ใช้หน่อยแต่ดูง่ายเลยนะครับเหรียญนี้นะ นี่ ท่านใดได้ไปนะครับ ขึ้นคอใช้ได้เลยนะครับเหรียญนี้ นี่ นี่นะครับ ผมคัดมานะจะเน้นดูง่ายๆนะครับให้พี่ๆพิจารณาง่ายๆนะครับ นี่ นะครับ ผมแบ่งไม่แพงนะครับแบ่งไม่แพง เนี่ยอย่างเหรียญเนี้ยนะครับแจกแม่ครัวเนี่ยผมเอา 2,000 นะเหรียญนี้เอา 2,000 นี่นะครับ ราคาที่จับต้องได้นะครับ นี่ อย่างเงี้ยเอา 2,000 บาท นะครับ นี่ต่อไปปิดตานะครับหลวงปู่สุข นี่ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ นี่เนื้อผงคุกลักแต่องค์เนี้ยไม่ได้จุ่มนะครับไม่ได้จุ่ม จะเป็นเนื้อที่ว่าบดนะครับนี่ บดรวมนะครับดูรักก้อนๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นะครับ ต่อไปปิดตาพ่อแก้วนะครับวัดเครือวัน นี่ ดูเนื้อนะครับแน่นๆเลย นะครับเนื้อแกร่งๆแน่นๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคัดมานะครับ เนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ผิดหวังเลยนะครับ นี่ดูเนื้อหา นี่นะครับ นะครับ นะครับต่อไปเป็นชัยวัฒน์นะครับ ชัยวัฒน์วัดบวรนะครับเนื้อเงินนะครับ นี่เนื้อเงิน ดูนะครับ เป็นพระหล่อนะครับ ดูดิน นะครับดินคาบเป้าเดิมๆยังอยู่เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ดูรอยหล่อนะครับนี่ นะครับจะมีช่อนะหล่อนี่จะมีช่อตรงตูด นะครับ นี่ องค์เล็กนะครับองค์เล็กน่ารักนะครับ เลี่ยมคล้องได้เลยนะครับนี่ ราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงนะครับ ถูกใจก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ นี่ปิดตานะครับกรมหลวงหลวงปู่สุข นี่ ลงรักปิดทองเดิมๆนะครับเดิมๆนี่ องค์นี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ถือว่าสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ นี่ โอ้นะครับดูง่ายนะนี่ นี่นะครับ ของผมนะครับลูกค้าที่เคยเช่ากันไปเนี่ย นะครับจะรู้ดีนะครับ ว่าผมคัดมาเนี่ยนะครับ นี่ องค์นี้นะครับปกหลวงปู่สุขนี่ นี่นะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริด นี่ โอ้โหสวยๆนะเดิมๆ นี่นะครับ ดูด้านหลังมีจานนะจานบางๆเลยนะครับ นี่จานบางๆเลย นี่ นะครับ อย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับไม่แพงนะ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจก็ นะครับลองทักมาสอบถามกันนะครับ ยินดีนะครับยินดี นี่เป็นสแตมป์หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ นะครับ ต่อไปนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับเขากว้างนะครับเป็นหลังเตารีดนะครับ นี่ องค์นี้เลี่ยมเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่ เลี่ยมเดิมๆไม่ได้ใช้เลย นี่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยผมเอา 1,500 พอเนี่ยอย่างพ่อพรหมเนี่ย สวยๆอย่างเงี้ยเอา 1,500 พอนะครับ เนี่ย นะครับราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงนะครับ ลองเปิดใจ นะครับ ทักมาคุยกันก่อนได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเอา 1,500 นะครับ เนี่ย ผมว่าพี่ FC นะเดินสนามหรือตามบ้านนะครับ สภาพแบบเนี้ย พบเจอได้น้อยนะผมจะบอกเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเจอได้น้อยนะครับ ผมอยู่โซนนี้นะก็คือพระ หลวงพ่อเดิมปู่สุขนี่นะครับพ่อพรหมเนี่ย ก็คือค่อนข้างที่จะได้เยอะนะครับได้ค่อนข้างที่จะเจอบ่อยนะครับ แต่สภาพสวยๆแบบนี้นะครับก็ใช่ว่าจะเจอกันง่ายนะครับ นี่นะครับอย่างเงี้ยเอา 1,500 พอ เนี่ยนะครับเอา 1,500 บาท นะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อกวย นี่ โอ้เหรียญนี้ก็สวยนะครับ เนี่ย ดูสายฝนนะครับ พระเลี่ยมนะเลี่ยมเก็บผิว นะครับ นะครับบางองค์ก็ใส่ตลับไว้นะครับพอดีผมไม่ได้เช่าพร้อมตลับนะครับ เนี่ยเช่าแต่พระนะครับ ดูความคมนี่นะครับ นะครับ นี่ ถูกใจยังไงก็ ทักมาคุยกันนะครับนี่หลวง ปู่ทวดนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญหัวโตรุ่นแรกปี 2500 นะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ นี่ เหรียญนี้ก็สภาพสวยสวยแชมป์เลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ดูนะครับเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ นี่นะครับ นี่คัดแบบสวยๆเลยดูง่ายๆนะครับ มาแบ่งปันให้กับพี่ FC นะครับนี่ นะครับ ท่านใดถูกใจ นะครับสนใจองค์ไหนก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ นี่ต่อไปพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ได้มา2องค์นะครับ นี่